สวัสด,ดีพี่น้องทุกท่านสวัสด,ดีสวัสด,ดี FC, เอฟซีเบิร์สู่ทุกคนเด้อพี่น้องยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั้นมื่อน,นี้เฮาเอ้ยตอนนี้เฮามาแต่ใส่หมอกเนาะสิมาเบิง่งน้ำเซว่าขึ้นลายซ้ำลายเดนะี๋ยวพี่น้องฝนตกเบิร์ดมือมื่อนี้เนาะตกดิน้นแต่เศร้าๆพี่น้องแต่เดืกๆครูจนาามาห้า,ววาลก,กลกับมามาเศร้าหวังเพชรแต่ก็ตกแต่ก็มาเศร้าก็ต๊กยุโต๊กยุเดี๋ยพี่น้องฝนมันดินนะ้เนาะ ไปไปเอาไปเบิ่งแม่น้ำเซ่ขึ้นว่ามันจีขึ้นร้ายชำไรนะน่ะอู้ยงน้ำเซ่ขึ้นร้ายหลายป้าขึ้นจนเต็มฟังเพียงเลยป้าขึ้นได้ไอ้ที Mình sẽ dẫn anh ấy đi xem nếu có thể trở lại được gì. Tất cả mọi thứ. Tất cả mọi thứ, đúng không? Tất cả mọi thứ, đúng không? Đi đi, đi. Đi เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเบื้องนี้เนาะผู้มีเหี้ยพื่อนนี่โอ้น้ำขึ้นเต็มฟังพี่น้องเอ้ยพอดีพวกอันนั้นเพิ่นไปไปเที่ยวนะพี่น้องไปเที่ยวไทยพวกทีมงานอินดี้พอเขาไปเที่ยวไทยพอดีน้ำน้ำกระชิ่ถ่วมแบบนี้พี่น้องถ้าพียงแค่นั้นชิพามาเบิ่งบอลบรรยากาศกะประมาณนี้นะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งนี่ ว่าเป็นจะได้นะเที่ยงเฮ้ยมาเบิ่งบอลนี่บอลนี้มันจะเห็นแบบว่าเป็นน้ำเซะกว้างขนาดเที่ยงปลาที่เจ้าหนามขืนแห้งเที่ยงมีแต่พวกเศษไม้เศษเอียงในบ่อที่มันไหลตามหนามเนาะเพราะว่าไม่ได้หนามข้นนะ จังหม่ยใจเอียงมันก็นเหลื่อมไลมาโพิจัยนะดิดพี่เอ๋งถามมันขื่นแหงแห้งอะไรจนมันถว่วมงหมาพี่เองมันจะไหลเขา่าแล้วไหลเข่าเบื้องหน,น้านเบื้องห้องเหียนพู้แถวห้องเหียนบ้านเฮาเนาะอย่ามาเข้มแข็งโอ้สอนอันเป็นตดาด่ายดิพี่เองสอนกุง้งแม่นำเซโดนนะพี่เอง พี่น้องอันถทายอยู่นีเมนเม่นม้นำเซโดนแม่น้ำเซโดนมันจะอันนั้นไหลไปสู่แม่น้ำของเด้อพี่น้องแม่น้ำเซโดนอยู่บ้านตั้งหลางพี่น้องพระผูกเบื้องวัดปานาคามกับที่ที่ถว่วมอันนั้นเด้อพี่น้องถ้ามันขึ้นแม่มันจะถว่วงเลยเนะา,านะถ่ายเวลาน้ำถ่วงหมนมันจะ มันจะถ่วมบ้านตั้งหลังก่อนน้องเพียงพอบานหน้าคามหันสูงกว่าเนาะมันจะไล่ขาบ้านตั้งหลังจนถ่วมก่อนบานนาคามหันบ่ท่านถ่วมเพราะถ่วมบ้านตั้งหลังได้ซ้ำหนึ่งนาคามจังถ่วมเพียงโอ้มีเพืออีกเพียงเพื่อข้าเจ้าคามน้ำเนาะคามน้ำย่ำนี่ก็ตะยะานได้เพียงเพราะว่าน้ำมันแห้งเนาะแต่บอทอตอนมันถ่วมตอนมันถ่วมมาแห้งเป็นตะยานเพียงแปลว่าถาเหาเห็ด ผิดารณายังน้อยหนึ่งเพื่อเอาสามาสิไปกระแทกกับต้นใหม่ได้เนาะคุณอาพี่้องเพื่อจักกะเจ้ะโอ้มันนี่เชื่อเรื่อดุ่งบานเพียงเลยมันนี่น้ำขึ้นแห้ง นามันจะเป็นเวอะนะเพียงบนนโค้งนี่เดี๋ยวนี่เดีเป็นเวอะอยู่ปลาเพีองแม่น,น้ำเซ่ขึ้นแห้งป่ะเดี๋ยวตอนนี้นะอนฉี่เมื่อเพีองเมื่อภาคกันเมื่อกินขา่าเพีองเดี๋ยวสีเห็ดสิปิงปลาด้วยว่าสีถอดปลากินเนาะเดี๋ยวเอนีองฉี่ยางเมื่อแล้วก็สีห่หพี่น้องเบิ้งทางเมื่อเลยว่ามันเปืนเป่นทำไ้ฝนตก ตกดิ้นไปหรอคนทางบ้านเขาเนาะก็ตอนนี้ขั้นคาบวายแหงพี่เนาะขั้นแหงไปย่างหนะมะหมุดมันครบเนาะเพราะว่าในหนาแกงหันหมุดมันจะมันจะบอดได้อยู่ในผืนด,ดินนต่มันสิไรตตามหนามน,นะมันสิเขีนยนเงี้ยมันก็สิจับมันก็สิครบเนาะพี่เนาะไปมืองนี้เป็นมือวันที ที่เก่าเนาะเหรอที่เก่าหรือที่สิบเนาะอันก็บอกเนื้อใจเนาะที่ 9, เก่าที่สิบนี่แหละบอกคอยเนจใจที่เก่าเออเหมือนวันที่เก่าเนาะไปเบิ่งคนทางมาแล้วทางนอันไม่ได้ใ,ใส่เกือบได้นี่เพราะว่าไปใส่หม้อไปติดตามชม,มดในคลิปดายเดอร์เนาะ ชิมไปใส่มออถ้่ผู้ได้ยากเบิ่งเนาะทางนี้มอนเหมือนมันเป็นดินด่าคือมันก็เลยจะเหมือนเป็นพิเศษ บอนี่เป็นบอลทาครัวเก่านะเพื่อนมาเบิรงเด็กหน่อยก็จะเห็นอีกครับโอ้เด็กหน่อยคือายแต่ย่นเห็นอีช่างละ่ะซอนกุง้งได้ bunlar? อีว่าตายได้อีว่าล่ะแทฮะเื้อของสะดุด เออไล้ร้ายเนาะรลายเติบเอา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 ใช่ไปไปเป็นรถพาไปเบิ้งไหมสอนกุ้งนะพี่น้องเด็กหน่อยเพิ่งย่ามนำขืนเด็กหน่อยเจ้าเอาสวิงมาสอนกุ้งเวนั่าใช้สามวยจะได้ได้อยู่อ่ะเออได้ได้เติบ น้ำขึ้นเกือบจะเกือบจะเ,เ,เ,เพียงกับอันไหนในน้องเพียงเก็บสียางไปเบิ่งเคลือบด้วยน้องเพีองเครือดผูกอยู่นี่มีใครมาเบิ่งนะบดี้มีแม่มาเบิ่งแนะบดี้ ระวังตกน้ำตกน้ได้เดอถ่ายเด้อเด็กหน่อยสอนตามเข้มฟังเหมือนกันบอกบอันตรายปันใดเพื่อชีว <c oughs> ิตเนาะสมใจมีมาเบิ่งนเ่ะเมื่ออามันดีลุงแกนกับจอรนี่อยู่นะจะว่าเอาควายงวจะขึ้นดงแล้วจ้ะ พียงคนทาจะเป็นเปืือนเปืือนมากเลยเหมือนๆอีพ่อไปตลาดบอกจะไปน้ำเราน้ำกันมคก็เราบอกม,มือน,นี่นะจะมาใส่บูชา,า,าจะ,ไปไปไปจะมา โอ้โหโธ่วดีนะเอ๊ะเดีเยวหน่อยสินะฮอนที่อ่ะนะพ่อจ้า แลยกตอนนี้นอนอันกอดได้นนมาห่อเถื่อน,นะค้ับเพีองแล้วก็สำหรับคิวนี้ก็สิได้จบเพลงซ้ำนี้เด้อเพีองขอบคุณขอบใจเอฟซีเบอร์สูทุกคนเพียงที่เข้ามาติดตามแลวก็รับชมหลงนั้นเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเพีองสำหรับคิวนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย